ครับผม
ใช่ครับผมมากับ vivo ครับ
อ้าว
เอา
ร้อนตัวใหม่แล้วอันนี้เออ
ใช่ไลฟ์ตัวใหม่วันนี้
เออ
ก็ภูมิใจนำเสนอมากๆ เพราะว่าก็มีแบบว่าหลายฟังก์ชันที่แบบว่าตอบโจทย์เด็ก
เออ
Gen Z แล้วกันแล้วก็รู้สึกว่าเป็นแบบ
อ่า
product ที่จับถนัดมือมากๆ แล้วก็แบตเนี่ยชาร์จไวสุดๆ
อ๋อเราเป็น Gen Z
Gen Z แม่แบบเรามี activity เยอะไง
เออ
เช่นแบบว่าไปออกกองมั่งไปเต้นมั่งเนี้ยมันต้องใช้ความเร็วอะไรเงี้ยมันต้องชาร์จไวมากๆ
อ่า อ่า ปวดปานเลยใช่ไหม
สุดๆ แล้วก็ อันนี้ผมไม่ได้โม้นะแบบเวลาแบบไปทัวร์ต่างประเทศอย่างเงี้ยคนใช้ vivo เยอะมาก
ใช่
ซูมซื้อไปได้นะครับซูมศิลปินที่คุณชอบ
เออ
ฟีเจอร์ไหนที่เราชอบคะ
วัยรุ่นอย่างเรา
ที่ชอบจริงๆจริงๆเนี่ย วัยรุ่นอย่างเราคือผมเป็นคนที่ชอบแบบว่า เป็นเยาวรุ่น
อย่างเราเออ
เออวัยรุ่นวัยรุ่นเราวัยรุ่นเราวัยรุ่นอยู่แล้ว
เป็นเยาวรุ่น ก็ รู้สึกว่าที่ชอบเนี่ยจะชอบแบบว่า stage mode เพราะว่าตอนที่เราไปพวกทัวร์ต่างประเทศเราจะเห็นว่าแฟนคลับแบบว่าชอบแบบชอบใช้
อ่า
vivo แต่ว่าใช้รุ่นก่อนหน้านี้แต่ว่ารู้สึกว่ามันก็ซูมสุดยอดแต่ว่าอันนี้ก็ เรียกว่าคือซูมไม่แพ้กันแน่นอน เพราะว่าเหมือนแบบทาง vivo เขามี stage mode
อืม
ที่ว่า stage mode แบบว่าปกติคนแบบว่ามันซูมกันแบบ
อืม
10x เงี้ยหรือว่าแบบซูมเยอะๆแบบ maximum อะไรเงี้ย ภาพมันจะแตกก็คุณภาพมันจะลดลงมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบว่าได้ลองซูมผมซูมแมวที่บ้าน
อืม
อืมอืม
อืม
ซูมไปถึงตาเลยอะ
อ่
เออ
แบบ
า
รู้เลยว่าแบบตากระพริบตาทีละกี่รอบ
อ่
อ่า
รู้เลย
งั้นต้องให้เป็นแฟนๆใช้รุ่นนี้แล้วใช้โหมดนี้ซูม
า
ใช่ใช่
เรา ตาเลย
ก็
อ่า
ถ้าสมมติแบบว่าแฟนๆเนี่ยไม่สมมติแฟนๆใช้เนี่ย
ถือไม่หวาน
แฟนๆใช้ ตอนแบบ performance stage เงี้ยเห็นปุ๊บเดี๋ยวผมจะรอตรงนั้นนาน
อ่า อา
อ๋อ่ถ้าช่วยเห็นปุ๊บ
ถูให้เห็นแล้วเราจ้อง
มองกล้องเลยนะ
ๆผมลงไปหาเลย
เลยจ้องจ้องเลยเออ
เออ แล้วมีได้ใช้กล้องถ่าย
เออ
PS หรือยังคะ
ลองแล้ว
ไปได้
ว้าย
มันยังไงมันฉ่ำมันโกลไง
ไหนไหนคะไหนคะ
เออ
ไม่ใช่เครื่องนี้อะสิใช่เพราะว่าเหมือนแบบได้ลองแล้วก็
อ่า
คือผมชอบถ่ายเขาตอนนอน
ไอ้
ไอ้ทำไมอะมันยังไง
ยะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะส่วนใหญ่ที่เจอกันจะเป็นตอนนอน
ยังไง
อ่า
อ่า
ไม่ก็คือเราไม่คือเราเนี่ยไม่ก็แต่งหน้าก็นอนไง
อ่าอ๋อตอน
เออหลับตอนหลับ
ใช่
แบบหลับระหว่าง
เออตอน
ใช่อ่ะหลับ
วันระหว่างวัน
หลับพักกองพักกองหลับ
ไม่ใช่นอน หลับอะไรเงี้ย
การแนประหว่างวันอ่ะ
แล้วผมอะรู้สึกว่าไหนๆละเราก็มี vivo อยู่ในมือ
เออ
เราทำไงดี
เออ
เราก็เลย สมมตินี่ห้องแต่งตัวใช่ไหมเราก็ไปอยู่ตรงนู้นเลยอีกห้องหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวเขารู้ตัว
แล้วก็ซูมผมซูมมา
โอ
อ้า
เลย
เขาไม่
้
ผมซูม
วว้าว
รู้ตัวเขาไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวเพราะว่าถ้าสมมติแบบว่าอยู่ใกล้ๆนะเขาจะรู้ตัว
อ่
อ่า
แล้วก็ใช้ฟีเจอร์ที่เขามีอยู่เนี่ย
า เออ
ก็ใช้ stage mode เลยตอนนั้น
เออว้าว
ใช่ เรียกว่าคุ้ม
แฟนๆจะมี
จะได้เห็นไหมคะ
เออ
โอกาสได้ดูไหมอะ
อะไรนะครับ
จะได้เห็นไหม
เออแฟนๆจะมีโอกาสได้เห็นรูปเหล่านั้นไหม
จะมีจะ อยากเห็นรูปขนเส้นที่เท่าไหร่
ว้าว
300
300
อ่า
ได้เดี๋ยวผมให้38เลย
โอ
338 ไปเลย
้ว้าว
อันนี้เข้าเรื่องมาเลยนะ
เข้าแล้วตั้งแต่ต้นเข้าตั้งแต่ต้นแล้วใช่เข้าตั้งแต่ต้นเลย
อ๋อจริงเข้าแล้วโอเค โอเค โอเค
เอออ่ะแล้ววันนี้นี่เรามีโชว์ เป็นยังไงบ้างคะผม
ใช่ มีโชว์เนี่ย
เออ
ไม่ก็ คือรู้สึกว่า เราไม่ได้เจอพี่โตมาสักพักหนึ่งเลยใช่ก็ที่ผมดูพี่โตล่าสุดก็ได้แบบ
อืม
ที่เขาไปคอนเสิร์ตเป็นนไออะไรเงี้ยใช่แล้วก็ไม่ได้ดูอีกเลยแล้วก็
อ่า
ถ้ามาเจอแบบไลฟ์แบบ perform แบบไลฟ์ก็ไม่เคยเลยแบบไม่เคยจริงๆว่ามีแต่อัดแล้วก็ลงเป็นนไอใช่ใช่
อ่าที่เคยไป ออกงาน
แล้วก็แอบตื่นเต้นเพราะว่าเราซ้อมแล้วรู้สึกว่าเพลงที่เราเคยเรียกมาอ่ะระหว่างทางเราเคยร้องแล้ว
อืม
แล้วก็
Lost Star
เพลง Lost Stars แล้วก็
อืม
เพลงรักซึ่งสองเพลงนี้เราเคยแค่แบบว่าฟังหรือว่าร้องแบบแยบๆแบบไม่ได้ร้องเยอะมากอะไรเงี้ยแต่พอได้มาลองร้องจริงๆรู้สึกว่าก็แอบลุ้นตื่นเต้นมากๆแล้วก็วันนี้เป็นแบบว่า
อืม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  อ่า
feel ว่างาน exclusive มากๆแบบมีแต่แบบคนแบบ
อืม
ใช่แบบว่าคนเยอะมากๆคนเยอะมากๆ
เออ
คนที่เราไม่รู้จักเยอะมากๆเราก็เลยต้อง perform ดีๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็มีผู้ใหญ่เยอะมากๆเลยแบบว่า
เออเออเออ อ่า อืม
เราตื่นเต้นแล้วจริงๆผมขาสั่นเลยนะขนลุกซู่เลย
อืม
เหมือนพี่นิชา
ว้าว
ไม่อยากจะบอกว่าขนลุกเพราะอะไร
เออ
เหมือนพี่นิชาเลย
แล้วเรายังตื่นเต้นอยู่อีกเหรอเราก็เจนเวทีเยอะแล้วนะจริงๆอ่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นคือยัง เอออ่ะผมไม่ค่อยร้องเปียโนด้วย
อืม
แบบนานๆทีจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าพอได้มาลองร้องดูก็อ่ะมันก็อุ่นใจมากขึ้นแต่ว่าแล้วเป็นครั้งแรกด้วยที่ร้องพินิชา
อืมแต่เมื่อกี้พี่นิชาเขาบอกว่าแบบวิลเลียมก็ช่วยเขาได้เยอะเลยนะช่วยไว้เยอะเลย
โอ้ไม่ผมไม่ได้ช่วยเลยจริงๆไอ้ยผมไม่ได้ช่วยเลยเพราะว่าคือเขาจะบอกว่าเขาร้องไม่ได้แต่ที่เขาร้องเก่งมาก
อืม อืม
คือทุกคนเห็นอยู่แล้วแหละแบบ
อืม
ทุกคนเห็นว่าเขาร้องประมาณไหนคือเขาจริงๆเขาร้องดีมากๆแล้วเขาชอบถ่อมตัวว่าจริงตัวเองร้องไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืมอืม ความไม่มั่นใจเนาะใช่ไหมอืม
ใช่คือจริงๆอะผมเห็นตั้งแต่วันซ้อมว่า คือเขามาหาอะไรผสมผสานเองเลยนะ
อ่า
สุดยอดมากก็เลยรู้สึกว่าเขา humble ตัวเองไปหน่อยแต่จริงๆเขาเก่งใช่
อืม อืมอืมอืม
จะได้เห็น
เออเผื่อจะมีโอกาสได้ลองแบบเออ
เปียโนของกับตัวเองยังไงไหม
เป็นโนตัวเองอะครับ
เออ
เป็นโน
เมื่อกี้พี่โตเขาพูดว่าแบบหรือจะแบบลองมีแบบ
ตัวเอง
Piano and I ที่เป็นแบบ T-pop อะไรเงี้ยเออเราสนใจไหม
T-Pop สนใจอยู่แล้ว
อ่าสนใจอยู่แล้วเลย
แบบ
เคลียร์คิวเลย
ดิวหรือยังเนี่ย
เออเราลองดิวมาพี่โตไม่ดิวเราดิวเองนะ
ดิวหรือยัง
เออเราดิวเอง
ไม่เราบอกเลยว่าพี่โตครับหาแทรกคิวเลยยัดเข้าไปเลย
อ้าวยัดเข้าไปเลย
วันไหนเอาเลยอะไรเงี้ย
เออ
ไม่เพราะว่าอ่ะสาระ
อ่ะสาระสาระอ่ะสาระ
คืออยากเราอยากร้องเพลงจริง
อืมอืม
รู้สึกว่าเวลาร้องเพลงกับพี่โตรู้สึกว่าเราฟินอะเราได้กลับมาเป็นตัวเองแบบ100%อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ชีวิตของเราคือการร้องเพลงแบบร้องเพลงโชว์พลังเสียงอะไรเพราะว่าเราเรียนดนตรีมาตลอดแล้วก็ได้มาแบบ
อืม อืม
perform ต่อหน้าทุกคนก็รู้สึกมีความสุขมาก
อืมเพราะมันก็คือความฝันที่เราแบบตั้งต้นมาตั้งแต่แรกด้วยเนาะใช่ไหมอืมอืม
ๆใช่ใช่ครับ
แสดงว่าอาจ คอนเสิร์ตเราอาจจะ
เออก็อาจจะมา
อุ๊ย อาจจะมีไหม
สักหน่อยนะ
มีอะไรครับ
อ่ะเป็นโนไง
เปียโน
อ่า
มีครับเดี๋ยวขึ้นจอ ให้
fan con อ่ะ
อื
fan con ของเราอย่างเงี้ย
มตอบอย่าง
เอาไป
อ่ะแบบเออเป็น
นี้
เปียโนเอ้า
โนไหม เวลาเป็นโนแบบ
คอนเสิร์ตก็ต้องคู่กับเครื่องดนตรีอยู่แล้ว
อ่า
ก็ต้องรอดูว่าจะมีเปียโน
อ่า
อ่า
กีตาร์
อ่า
อ่า
ออเคสตราไหมอะไรก็ต้องรอดู
อ่า อ่าอังกะลุงอะไรอย่างเงี้ยไหม
อะไรนะ
ฮะ
หนังตะลุง
อังกะลุง
อังกะลุง
อังกะลุงคืออะไรครับ
หนูรู้จักไหมเนี่ยอังกะลุงไงที่เขาเขย่าอ่ะเครื่องดนตรี
เอ้าหนูไม่รู้จักเหรอเครื่องดนตรีดนตรีไทย อังกะลุงไหมคะ
เอาละ
อ่ะเกิดไม่ทันละโอ้ยพี่ขอโทษเราคนละรุ่นกัน
ที่เสียงป้องแป้งป้องแป้งเหรอ
เขาเด็กเจนซี
โอ้เขาเด็กเจนซีโอเคโทษที
ไอ้ป้องแป้ง ไอ้ป้องแป้งป้องแป้งอะ
เออโอ้ยตอนแรก
ที่เขา
มันคือดนตรีไทยชนิดหนึ่ง
ที่ ตามไม่ใช่ตุงตุงที่แบบเทศกาลตรุษจีนเหรอ
ไม่ใช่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 อันนั้นปัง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 
อันนั้น
ของแปลกนะของแปลก
อันนั้นมัน กระลุงนะ search นะ
โอเค โอเคเลยโอ้
อ๋อโอเคอังกะลุง
generation gap สุดเวอร์ <laughs> ก็คืออ่ะเราอาจจะมีแบบดนตรีใช่ไหมที่แบบให้แฟนๆได้ดูใน
ใช่
fan con
ใช่ อ่ะด้วยความที่เราก็เล่นเปียโนเป็นเล่นกีตาร์เป็นก็รู้สึกว่าเราอยากก็จะโชว์ให้แบบทุกคนเห็นอยู่แล้วเพราะว่าทุกวันนี้เราก็แบบว่า
อืมอืม
perform แบบว่าต่อหน้ากล้องแบบร้องเพลงอย่างเดียวแล้วก็เต้นอย่างเดียวรู้สึกว่าถ้ามีดนตรีแบบว่า
อืม
add on เข้ามาในคอนเสิร์ตก็น่าจะแบบเป็นอะไรที่แบบ color มันใหม่ๆดีอะไรเงี้ยใช่อาจจะทำให้โชว์ไม่เบื่อมากขึ้น
อืม อืม
ตอนนี้ fan con เราไปถึงไหนแล้ว
เออ ได้เตรียมมายัง
เตรียมหรือยัง
เลือกเพลงเลือกอะไร
เพราะบัตรเราแบบ
เตรียมแล้ว
หรือยัง
อู้โซเอาไปเลย2
คือ
วันอย่างเงี้ย
อุ๊ยโซเอา2 วันอุ้ย
ว้าว
ว้า
เขิน
ว้ายเขินเออว้า
ย เขินวะ
ว
นะมาละกีตาร์ก็มาเปียโนก็มาตั้งแต่งาน
เออมาละ
ใช่เดี๋ยวยก
เปิด
ไปแล้ว
มาทั้งทุกดนตรีมีหมดเอามาหมดเลย
อ่าพี่ฝากกันบ้านเป็นอากาลุงไว้ด้วยเนาะ
เอาได้เลยครับเดี๋ยวจะลองไป
เออลองดูลองดู
search ดูนะว่าเป็นไง
อยากรู้ว่านาทีตอนแบบโซเอาอะ feel มันเป็นยังไง
เออ เออ
เอาจริงๆผมคิดว่าวันแรกเนี่ย คิดว่ายังลุ้นๆอยู่ว่าหมดไหม
อ่าอ่าอ่า
เออ
แบบแอบกลัว
เออ
แต่พอแบบว่าแบบอุ้ยเปิดครั้งที่สองแล้วก็หมดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นไปได้เหรอ
เออเป็นไปแล้ว
มีใครไปแอบซื้อหรือเปล่าแบบบอทไปซื้อหรือ
อ่า
เอ
เปล่าอะไรเงี้ยกลัว
เออ
อ
แบบว่า เออแบบคนแบบไม่ได้แบบเราไม่ได้ดังขนาดนั้นนะ
อ่า แฟนๆเรามีเป็นแสน
เออแต่จริงๆเราดัง
เป็นล้านคนเออใช่โอ้เออ
เออเออ
เออไม่คือบัตรแค่บัตรหมดมันก็การันตีแล้ว
ไม่ตอนไม่ตอนนี้อยากเห็นหน้าผู้ จัดการมากแบบ
ลองแผนกล้องได้ป่ะ แต่บัตรหมดก็เออการันตีแล้ว
ใช่ก็อ่ะก็เรียกว่าอ่ะมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆรู้สึกว่าเราก็ได้ทำหลายๆ
อ่า
part ด้วยกันครับรู้สึกว่ามันแบบ
อืม
เราได้เรียกว่าเราเติบโตไวพอสมควรที่แบบว่ามีผู้ใหญ่ใจดีแบบว่าคอยให้โอกาสเราเยอะมากๆใช่ก็ขอบคุณมาก
เพราะจริงๆเราก็ค่อนข้างที่จะ success ทั้งแบบใน part อ่ะวงกับเพื่อนอ่ะทั้งใน
ๆครับ
part คู่อะไรเงี้ยเราก็คือ success ทั้งสองทางเลยอ่ะ
สองด้านเลย
ทั้งสองด้านจริงๆอ่ะมันยังไงวะครับ
มันยังไง โอ้ย
มาคิดมาดีกว่านี้ไหม
จะลอยแล้วเนี่ย
เออว้าวลงมาก่อนลงมาก่อน
จะลอยแล้วเนี่ยลอย
เฮ้ยลงมาพ่อ
เออลงมาก่อนพ่อ
ไม่ก็ คือถามว่า success ไหมก็เรียกว่า success เพราะมีคนรู้จักเยอะมากขึ้นแบบว่า
อืม
หลากหลายด้อมรู้จักครับแล้วก็
อืมอืม
ผมรู้สึกว่ามันก็ยังไม่พอหรอกเพราะว่ามันแค่แบบผมเพิ่งเข้าวงการเองอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเรายังใหม่มากๆกับหลายๆอย่างแบบจริงๆต่อให้แบบการร้องเพลงที่แบบว่าเราถนัดมากๆเนี่ยเราไปเจอพี่ๆในวงการที่รู้สึกว่าเออเขาเก่งกว่าเราเยอะมากเราก็ต้องเรียนรู้จากตรงนั้นแบบเรื่องเต้นก็ต้องเรียนรู้จากเพื่อนๆในวงแล้วก็เรื่องแบบการแสดงก็ต้องเรียนรู้จากพี่เอส คืออะไรหลายอย่างมันแบบมันต้องแบบมีเวลาให้
อืม
explore อะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมอืมอืม
สัมภาษณ์เดี่ยวให้เหมือนคู่
เออ
เลิศ
เออแล้วอ่ะ
สุดท้ายสุดท้าย
ขอถามคำถามหนึ่งรูปที่ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะไม่ปล่อยอ่ะแล้วอยู่ๆเขาก็ปล่อยออกมาเราพูฟหรือยัง
ไม่ได้พูบเลย
อ้าวยังไง
เออ มันเกิดอะไรขึ้น
ผมตกใจไม่
เรายังไงเรา
รูปสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
ใช่
ต้องมาแล้วทั้งนั้น
ตอนแรกอ่ะตอนแรกเราก็เลื่อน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 อ๋อก็รูปน่ารักดีเนาะแบบอะไรน่ารักแบบไว้แบบมุดมุดอะไรอย่างเงี้ย
แตกตื่นฮือฮากัน อ่าอ่าอ่า เออเออ
ดูดู รูปสุดท้ายแปลกๆคือรูปเนี้ยจริงๆมันเป็นโทรศัพท์ผม
อ้าว อืม
เป็นโทรศัพท์ผมแล้วก็พี่คือผมอะตอนนั้นมันก็แบบว่า เราก็เล่นฟองแหละเล่นฟองกันเพราะผมรู้สึกผมชอบเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เล่นฟองกันแล้วก็ คือถ่ายไว้เพราะเก็บไว้อะไรเงี้ยเพราะไม่รู้จะลงเมื่อไหร่ดีอะไรเงี้ยแต่พอเห็นปุ๊บอ้าวลงแล้วหรออะไรเงี้ย
เพราะวันก่อนเขาเคยพูดว่าไม่ลงหรอกเก็บเอาไว้
ไม่มีปุ๊บเลย จริง จริง
เห็นไหมเขาห่วงอยู่ๆก็ลงอ่ะ
งง งงมากจริงๆถ้ารูปเต็มเนี่ยอย่าไป
ยังไง
นี่เขา crop อยู่นะ
อ่าโอเคเขาครอบแล้วนะเออ
จริงเขา crop อยู่
เอ้ยอยากเห็นรูปเต็มทำไงอะคะ
เออเออ
อุ้ยอย่าเลยครับผม
อ่า
มันจะ on air ไม่ได้
อ่าเพราะแค่นี่ขนาดรูป crop ยังแตกตื่นฮือฮากันทั้ง
เออ
X ขึ้นทงขึ้นเทรนกันเลยแตกแตน
ไม่ก็รู ปเต็มก็ผ้าเช็ดตัวนุ่งแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
กระดกอกเหรอ
มันมีมากกว่านั้นไหม
อะไรนะ
หมายถึงว่ามันมีเซตที่แบบว่า
เฮ้ย มีเซ็ต
เราอยากได้อะไร
เซ็กซี่มากกว่านั้นไหม
เราคาดหวังอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่หมายถึงว่านอกจากตรงเซตฟูฟูฟองฟองอะไรเงี้ยมันมีแบบวิวอื่นไหมมันมีแบบ
อืมอืม เออเออมันมีแบบเออวิวอื่นๆอะไรอย่างงี้ไงแบบ
beach ไหมมันมีอะไรอย่างงี้ไหม
เออถ้าเออมันแบบเรามีทริปกันไปตั้งหลายทริปไง
มีทริปหลายทริปใช่ไหม
อ่า
ใช่
คือเชียงใหม่เนี่ยเป็นทริปที่เราชอบมากๆแล้วก็
อืม
อ่า
เราก็ไปเอาด้ายแดง
อ่า
อืม
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเชียงใหม่เนี่ยเราอยากไปหา vibe ใหม่
อ่
อ่
vibe ให
า
า
ม่ๆอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็มีวันเวลาที่ตรงกัน
ว่าง
แล้วเหรอ
แล้วใช่
แล้ว
เริ่มเลย
ก็ต้อง
อ่าเริ่มละ
รอดูว่าวันไหนละกันอาจจะเร็วๆนี้ก็ได้อะไรเงี้ย
เออ แล้วจะมีเออ
สัญญาไหมว่าจะลงรูปให้ดู
เออหรือมีเป็น vlog เลยไหมทำเป็น vlog
เออ
สัญญาครับ
อะไรอย่างงี้ไหม อ่านิ้วก้อยอ่าชาวล็อกอันนี้คือชาวร็อก
สัญญา สัญญา
สัญญา
สัญญาแล้วนะ
อ่าโอเค
สัญญาชาวล็อก
digital footprint นะ
อ่า
ฟุตชีต
เออฟุตชีต
ใช่คุณลองชีส
เป็นฟุตลองด้วย
เออใช่แล้วก็อีกอย่างนึงอ่ะเดี๋ยวเพลงเราก็จะปล่อยแล้วเอ้ย
หลายอย่างนะเราเนี่ย
LYKN ไงเราก็ต้องมีเพลงของเราด้วยไง่ใช่ไหม
โอเคอะไรแค่อ๋อใช เป็นน้ำหยดครับ
อ่า
ไม่ใช่น้ำหยดธรรมดา
ยังไง เดี๋ยว
ยามายา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มายานี่มาใหม่ลูกนะเออมา
เดี๋ยว
เอาไปเออ
ไม่ใช่น้ำหยดธรรมดาเป็นน้ำหยดลงหิน
เออ
เอ
ด้วย
อ่า
อ
อะไรนะ
หล่อนไหมคะ
กร่อนไหมครับ
น้ำหยดลงหินมากๆหินมันก็กร่อนอยู่แล้ว
อ่
เออ
ก็ต้องรอดูว่าเป็นเพลงแบบว่าเศร้าโศกหรือเปล่า
า อ่าแบบไหนอย่างเงี้ยเนาะ
หรือเป็นเพลงแดนซ์หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เอ อ
เออ
เพราะว่า LYKN เนี่ยปล่อยเพลงมาแบบ มากมายหลายสไตล์
หลายสไตล์นะ
แนวหลายแต่เออเออ
ใช่หลายแนวอะไรเงี้ยก็อาจจะเต้นแบบ
แฟนๆอาจจะคาดไม่ถึง
เหมือนแบบ ใช่อาจจะคาดไม่ถึงหรือว่า
เลยก็ได้เออ
หรืออาจจะแบบสนุกมากๆตลกหรือว่าเศร้าอ่ะต้องรอดูนางเอก
อืม อืม
MV เป็นใครอะไรเงี้ยอ่ะก็ลองรอดู
อ่า spoil แล้วเนี่ยอืมอ่ะ
นางเอก MV ไม่มีนะไอ้ทันไหมเมื่อกี้ไม่ทันละไม่ทันละ
อ่ะ เอออ่ะโอเคเอาฝากเรียบร้อยครับผมเอาฝาก
ฝากครับ
ครับ
เอาหน่อย
ก็ให้ฝากอะไรนะตอนนี้
ฝากผลงานฝากติดตาม
เอาฝากผลงานฝาก
อ๋อ
ค่ะ
vivo ฝากเลยลูกพี่อยากฝากอะไร
อ่ะ ครับก็เอา
ฝากหนูฝากผู้จัดการก็ได้เออลองฝากผู้จัดการดู
ครับก็ฝาก vivo X200 FE ด้วยนะครับก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ๆที่ตอบโจทย์เด็ก gen อย่างพวกเรานะครับ gen อย่างพวกเราที่
ใช่พวกเราถูกแล้วพวกเรา
อายุวัยรุ่น
อ่าถูกต้อง
อายุวัยรุ่นอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็น Portrait เหมือนที่พี่นิชาบอกนะครับก็สามารถชัดได้มากๆแล้วก็
อ่า อ่า อืม
Stage Mode นะครับก็สำหรับพี่แฟนคลับแล้วกัน
อืม
พี่แฟนคลับหรือว่าพี่ๆแบบว่ามีศิลปินที่ชอบ
อ่า
หรือว่า รู้สึกว่าชอบแกล้งเพื่อนแล้วกัน
อ่า
แล้วแบบอยากไกลๆอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปตอนนอนอย่างเงี้ย
อืม
เออ
อันนี้ก็ตอบโจทย์มากๆใช่
อืม
Stage Mode ครับผมใช่
โอเค
โอเค